สนับสนุนโดย Chanel Golf เพราะว่าสื่อหลายสำนักเลยนะ ไม่ได้แต่สำนักนี้สำนักเดียว สื่อหลายสำนักทางต่างประเทศก็บอกว่าเมย์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมือหนึ่งของปีหน้าสูงมาก
อ่ะ ถูกต้อง
คิดยังไงกับตรงนี้แล้วตั้งเป้ายังไง
คิดยังไง จริงๆต้องบอกก่อนว่าเมย์ว่าเมย์ก็เหมือนนักกีฬาทุกคนแหละก็อยากเป็นมือหนึ่งของโลกค่ะถามว่าอยากไหมก็อยากจะได้ไหมอันนี้ไม่ทราบแต่ก็รู้สึกว่าก็อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็อยากที่จะแก้ไขอะไรที่มันยังไม่ดีอยู่แล้วก็เมย์ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคงไม่ใช่
อืม อืม
ranking แต่เป็นการที่เมย์มีความสุขในการเล่นกอล์ฟมากกว่า
ปรบมือให้ดังๆ3 8
คำพูด พอแล้ว3 ที 3 ที
3 ที3 ที
ที
ก็ไหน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 ถามแล้วอย่างที่น้องเมย์บอกไปคือปีหน้าตอนนี้คะแนนห่างกับลิเดียโคอยู่ไม่เยอะมาก
ไม่เยอะแล้วตอนนี้
เยอะจริงๆแล้วเยอะ
นะครับ
เยอะไหม
เยอะจริงๆแล้วเยอะ
ถ้าปีหน้าใช่ไหมวินถ้าปีหน้าชนะสัก4แมตช์จบเลย
4.3 point
โอ้
ครับ
แล้วแต่เหรอขึ้นอยู่ว่าลีเดียเล่นยังไง
ต้อง ใช่ขึ้นอยู่กับลิเดียโคเล่นไงเพราะฉะนั้นก็เลยจะถามต่อว่าทั้งสอง
ครับผมถามต่อ
<laughs> จะถามต่อไปในเรื่องนี้แหละอันนี้เราโยนสถิติทิ้งก่อน
ไม่เอาแล้วเหรองั้นฝากทิ้งตรงนู้นหน่อย
ไม่เอาละไม่เอาละ ฝากทิ้งไปก่อน
ครับผม
นะครับจะถามต่อว่าคือโมกับเมย์เนี่ยเล่นกอล์ฟมากับลิเดียโคตั้งแต่เด็กๆคือรู้จักกันแล้วพอดีมันมีเพิ่งมีข่าวออกมานะครับ
ว่า ครับผม เฮ้ย
เพิ่งมีข่าวออกมาว่า
อุ๊บ
อุ๊บ
อ๋อ
เรื่องจริงเหรอ
เพิ่งมีข่าวมาคือจะถามความคิดเห็นมีข่าวออกมาว่าลิเดียโคเนี่ยแยกทางกับเดวิดเลเวเตอร์
จริงเหรอ เรื่องอะไร เขาเคยคบกันเหรอ อ๋อกลับมาก่อน
นี่เห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่ต้องเล่นเลย เล่นเองเลย
เป็นละถือไม้กอล์ฟเลยแก้เขิน
ต่อต่อเมื่อกี้ว่าไง
ก็คือการ work กับโค้ชเนี่ยของลิเดียกับทางโค้ชของเขาเนี่ยเรามีความคิดยังไงบ้างที่เขาทำงานกัน
เขาทำงานกันจริงๆต้องบอกก่อนว่าเมย์ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าก็เขาก็จะ
อืม
work กันเหมือนกับเมย์ก็เชื่อว่าเมย์ work กับโค้ชเมย์เขาก็คงจะไม่ทราบเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่เมย์เชื่อว่าทุกๆอย่างการตัดสินใจมันก็คงมีอะไรที่ดีๆตามมาเสมอแหละ
อืมอืมอืมโมล่ะในความคิดของโมเพราะว่า work กับโค้ชมา3 ปีแล้วคือโค้ชเขาในคอมเมนต์ของเลเวเตอร์เนี่ยบอกว่าคือผู้ปกครองของลิเดียโคเนี่ยเข้ามา เรียกว่าอะไรเข้ามามีส่วนร่วมกับการสอนเขาเยอะขึ้นมากเกินไป
คือจริงๆต้องบอกว่าเดวิดเลเวเตอร์ก็เป็นโค้ชระดับโลกที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นโค้ชที่ดีคนหนึ่งอะค่ะ
อืม
โมว่าการที่ เราอยู่กับโค้ชคนหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนโค้ชมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีอะมันแปลว่าวันหนึ่งเราอาจจะอยากหาอะไรที่มันต่างออกไปหรือว่าเปลี่ยนออกไปหรือเราอยากจะฟังอะไรที่มัน
ใหม่
ใหม่ๆมากกว่าแล้วจริงๆแล้วเรื่องของผู้ปกครองหรืออะไรเนี่ยโมว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม
มันน่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนมันเป็นเรื่องของนักกีฬาที่แบบพอลิเดียขึ้นมาถึงในระดับที่มันสูงมากๆเนี่ยคุณพ่อหรือคุณแม่ผู้ปกครองเขาก็
มาคู่กับนักกีฬา
มีส่วนร่วม
แน่นอนว่าจะต้องมีส่วนร่วมอาจจะเยอะหรือน้อยอันนี้โมไม่รู้เพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาแต่ว่า โมคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ลิเดียหรอกแต่ว่าทุกคนอ่ะคือด้วยความที่เป็นพ่อกับแม่คือเขาก็เป็นห่วง
ถูกต้อง
อยู่แล้วแล้วลิเดียเองก็แบบยังเด็กคือขนาดทุกวันนี้โมกับเมย์เล่น
ถูกต้อง
LPGA คุณแม่ก็ยัง travel ด้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแค่ไอเดียหนึ่งเป็นแค่คอมเมนต์หนึ่งที่ออกมาเพราะว่าข่าวมันออกมานะครับก็เลยอยากจะถามความคิดของสองคนเพราะว่าสนิทสนมกันมากก็ต้องมาดูผลงานของทั้งเมย์แล้วก็โมแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งลีเดียโคว่าแยกทางกับโค้ชแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ปีหน้า
อืม
TXG ต้องมาดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรแล้วเมย์จะสู้ได้หรือเปล่า
ถูกต้อง
น่าสู้ได้อยู่แล้ว
สบาย
มันหันควับเลย
อ้าวมองไม่ได้หรอคะ
โอเคมาถึงเรื่องของเราละที่เราต้องอัปเดตกันนิดนึงอุปกรณ์ปีที่แล้วได้มีโอกาสได้คุยกับน้องๆนานมาก
ปีนึงแล้ว
ปีนึงแล้วเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์
ปีนึงแล้ว ปีแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยปีนี้อย่า
กอล์ฟ
เหมือนหนักกว่าเดิมไม่ปีเนี้ยไม่ต้องถามเพราะเหมือนเดิมหมดเลย
บอกเลยนะอย่าถาม เหมือนเดิมหมดเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม้เหมือนเดิมหมดเลย
ใครมั้ง
ค่อนข้างเหมือนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าเริ่มจาก
มั้ง
driver ก่อนชักออกมา
ชักออกมา
ชักออกมา
อ่ะ
เบาๆค่ะ
เอ้าเปลี่ยนแล้วนี่ เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยน driver ของโมปีแล้วเป็นของเกาหลีเนอะ
อันนี้เป็น M2
ปีนี้ก็เป็น
ใช่เป็น M2
M2 M2 เนี่ยตอนที่ท่านผู้ชมดูออกอากาศเนี่ยอาจจะเห็นรุ่นใหม่กว่านี้ละเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาเดี๋ยวสองคนนี้คงจะได้ลองอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาเพิ่งออกมา
ของโมเก่าไปแล้ว
launch ออกมาอันนั้นเป็น M2 เป็นก้านอะไรโปรเอ็ม
ค่ะ
โอ้โหหนักเลยมันญี่ปุ่นอ่ะก้านของอะไรอ่ะ
อาควาค่ะ
อาควา
ใช่ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อาควา
อาควา
ก้านญี่ปุ่นนะ
เป็นก้านญี่ปุ่นเฟกอะไรเฟกไม่มีเขียนหรอ
จริงๆมันเป็น S เนี่ยแหละค่ะ
ไม่รู้
มันจะไม่เขียนเฟกแต่ว่าเหมือนกับ โมคิดว่า FX ก็คือเป็นรุ่นอะ
อ๋อเป็นรุ่นโอเค
เป็นรุ่นใช่
เฮ้ยโอ้โห
หลอบอะไรยังไงมั่ง
หลอก 9.5 เอ้ย 10.5
10.5 ตีไม่ค่อยขึ้น
ทำไมถึง ออตีไม่ค่อยขึ้น
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าตีไม่ขึ้นแต่ว่าโมเหมือนกับ launch ไม่พอที่จะทำให้แบบมัน carry ได้ไกลพอ
ให้มัน carry เลยตัดสินใจเปลี่ยน driver เพราะอย่างที่บอกไปว่าต้องการระยะเพิ่มด้วย
ก็เลยเปลี่ยน ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงพอเปลี่ยนมาตัวนี้ดีขึ้นไหม
จริงๆแล้วตัวนี้โมชอบก้านตรงนี้ตัวนี้ตรงที่เป็นตัวที่โมลองแล้ว control ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ M2 เป็นตัวที่เหมือนกับ launch สูง
สอนสูง
ใช่ก็เลยน่าจะเหมาะกับโมที่สุดเพราะว่าโมเป็นคนที่
High launch low spin
launch ไม่พอแล้วก็ spin เยอะไป
โอเค
แต่นี้มัน low
อ่ะ
หัวนี้รุ่นนี้เขา low spin อยู่ แล้ว
low spin อยู่ ละ
low spin อยู่แล้วตกทีวิ่งอย่างกับจิงโจ้เลย
อ่ะอันนั้นกระโดด
จิงโจ้วิ่งเหรอ
จิงโจ้กระโดด
เนี่ยอย่างนี้
นี่ ไหนกระโดดดิ
ไหนไหนไหนขอกระโดดอ่ะขอกระโดดอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เอา
ส่วนของน้องเมย์นะครับเป็นตัวเดิมกับปีที่แล้วคือปีที่แล้วเขาก็สับสนอยู่2อัน
ไม่เอา
สับสนแล้วเราบอกเลยบอกว่าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
เป็นไงล่ะโอ้โห
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยพอเราฟันธงไปเรียบร้อย
ได้ใช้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 
ไม่เดี๋ยวจะพูดต่อไปด้วยเดี๋ยวขอพูดถึง
ตีแต่เหล็กสองเดียวเลย
ขอพูดถึงรุ่นก่อนคือรุ่นเองก็เป็น M1 เหมือนเดิมนะครับ 8.5 8.5 M1 แล้วก็มีแปะตะกั่วมานิดนึงก็น่าจะกันฮุกเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามาทาง
ครับ
fade นะครับเอาน้ำหนักมาอยู่ทางปลายไม้เพิ่มขึ้น
เอาออก
รู้เรื่องไหมเนี่ยเขาแปะมาให้
ตกใจเลยนึกว่าไปแกะออก
ไม่ไม่รู้ ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเขาแปะมาให้
ก็รู้ตอนเขาแพ้แล้ว
อ๋อตอนที่เขาแปะแล้วนะครับ 8.5 เป็นก้านยี่ห้อเดียวกันคือ
อัครา
อควาอควา
อัลฟาคือเป็นก้านญี่ปุ่นคือเราก็ไม่มีความรู้เหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีแล้วจะบอกให้น่าจะเป็น60กรัมเลข60นะครับแล้วของเมย์ก็น่าจะเป็น
อควา แล้วทำไมคุณไม่ถามเขาล่ะเขาเผื่อเขาได้ก็ตอบ
ใส่ไกลใส่ไกล
หนูไม่รู้ เป็น X
ใส่ไกล
ไม่ X ก็ S ทีมอะ
X X ประมาณนั้น S X ประมาณนั้น
ประมาณ
ผมบอกเลย X ไปเลยดีกว่า
X ไปเลยดีกว่า
X ไปเลยดีกว่า
ไม่แต่ว่าอยากจะพูดถึงนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าคือปีที่ผ่านมาอาจจะเห็นว่าเมย์เนี่ยตีเหล็ก2เยอะ
อืมค่ะ
แล้วหลายคนเนี่ยชอบมีคำถามมาเฮ้ยเมย์เมื่อไหร่จะตี driver ได้สักทีคือไม่ใช่เขาตีไม่ได้ถูกไหม
เขาตีได้
ตีได้ค่ะตีได้ตีได้
ตีได้
เขาตีได้เขาตีได้สบายเลย
แต่ว่าคือเอาเหตุผลให้ท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อก็จริงๆตีได้ค่ะก็มีอย่างแมตช์ได้แชมป์5แมตช์ก็มี2-3แมตช์ที่ใช้ driver แหละค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ค่อยเห็นกันเฉยๆแต่ว่าเหตุผลที่ไม่ใช้จริงๆแล้วเมย์ว่าสนามมัน set up มันไม่ได้เข้ากับการที่เมย์จะตี driver ได้อะค่ะ
ถูกต้อง
คือมันไม่ได้ยาวขนาดเมย์จำเป็นต้องมาใช้ driver อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงเวลาที่เมย์เอา driver ออกเมย์จะเอาเหล็ก4เข้ามาแล้วว่าเมย์จะไม่มี big gap อะคือเมย์จะไม่ต้องไม่ feel ว่าแบบเออฉันต้องมาจับเหล็ก3โชว์หรือว่ามาจับตีเหล็ก5อัดให้มันไกลๆอะไรเงี้ยจะไม่มี gap อะไรเงี้ยก็ชอบ
คือข้อหนึ่งเลยนะด้วยความที่ระยะเขาไกลมากเนี่ย สนาม
ระยะเขาไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเนาะ
เขาไกลพอๆกับคุณอ่ะเขาไกลกว่าคุณด้วยผมก็ไม่แน่ใจคือ
ไอ้คุณอย่าออกตัวงั้น
อ๋อ
ผมออกตัวตรงนี้เลยไกลกว่า
เขาไกลกว่านะ คือด้วยความที่สมมติสุภาพสตรีทัวร์ LPGA เนี่ยได้300ก็พูดง่ายๆเหมือนแบบถ้าเป็นทัวร์ PGA ทัวร์ได้350ประมาณเนี้ยคือมันก็ทะลุแฟร์เวย์นึกออกปะคือจุดที่มัน
อืม ครับ
landing ที่เขาทำไว้เนี่ยมันก็เกินไปหมดเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยิบไอ้ตัวนี้มาตี
คืออีกเรื่องหนึ่งด้วยคือเขาวางแผนมากขึ้น แล้วทำให้เขาไปอยู่ในเกมที่แบบเขาสามารถทำคะแนนได้ดีด้วยเพราะเหล็กเขาตีแม่นมาก
ครับ ครับ
อันนี้พูดไปอวยขนาดนี้20เลย
ขอบคุณค่ะพี่เอาอ๋อแต่ของนึกว่าจะจับมือไม่มีหรอก
อ่ะไม้สามว่าไป
เอาไม่ถามออกผมถือจนผมลืมไปแล้วเนี่ยอันนี้ตัวอะไรตัวตุ๊กตุน
ของหนูเหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ค่อยหมวก
โชว์เขาหน่อยเฮ้ย
มีความหมายไหม
เป็น
โชว์เขาหน่อย
นี่
แหม
นี่ก็เล่นตลอด
เป็นคนเรียกร้องความสนใจ
โอเคนี่ชู
เอาไม้สามไม้สามเลย
นี่ ตัวตุ๊กตุน
ตัวตุ๊กตุน
ใช่ใช่เราไม่
ใช้ M1
ค่ะ
M1 หัวไม้สามหลอบอะไรอ่ะ
เขียนอยู่ข้างบน
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ผ่าน
เฮ้ยอันนี้ผ่าน
อันนี้ชอบอันนี้
หลอบ 15
อันนี้ดี
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เอ้ยจับมือจับมือไม่ใช่ขอ20ขอ
ขอจับมือ
ขอ
20ขอ 20ขอ20
20อ๋อ เขียนอยู่ข้างบนไง15
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ย
เออหนูก็
เอาปกติเขาจะเขียนตรงนี้นี่
ใช่ค่ะ
ปกติมันเขียนอยู่ข้างบน
แต่นี่เขาไม่เขียนมนโอเค
หนูก็ไม่เคยรู้
ขอขอบคุณครับ TaylorMade
เปลี่ยนไม้สามเหมือนกันจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเป็นคาเวถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะจริงๆเมื่อตอนกลางปีก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนการอีกรอบหนึ่ง
ก็เริ่มมีเปลี่ยน ก็เป็นก้านของญี่ปุ่นเหมือนเดิมชื่อว่า
อัครา
อัลทรานะครับผมโอเคครับ
อะว่า มันเป็นยังไงบ้างมันขอถามเรื่องก้านหน่อยก้านมันแตกต่างยังไง feeling ทำไมถึงเปลี่ยนอะไรเงี้ย
feeling
คือ feeling ที่เมย์เคยตีมาก่อนหน้านี้เมย์ตีพวก รู้สึกว่าเป็นคุโ
คุโรคุโร
ใช่คุโรบุตะ
รคาเกะ
คาเกะ
คุโรบุตะไม่ใช่คุโรคาเกะ
ถ้าคุโรบุตะนี่ชอบมากเลย
มันแตกต่างยังไงบ้าง
หมูดังหนูขาว อะไรนะคะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำที่เป็นหมูขาวขึ้นมาแล้วเราตั้งให้เมย์แล้วก็ตั้งเป็น
feeling
FC เลย
FC
FC
FC หมูขาว
น่ารัก
ค่ะ
บ้าน้องเขาน่ารักแข็งแรงแข็งแรง
น่ารักน่ารักไม่มีใครพูดเลยว่าไม่น่ารักไม่มีคำพูดไหนเลยไม่มีคำพูดไหนหลุดออกไปมีไหมไม่มีดูยิ้มแย่
พอแล้วเรียกร้องความสนใจต่อเร็วดิ
ไม่ feeling ก้านเป็นไงบ้าง
ถามโมแล้วกัน
คือ ทำไมถึงแบบ
เป็นไงบ้างเออถามโมดีกว่า
แตกความแตกต่างอะไรเงี้ย
คือ โมไม่รู้นะแต่โมเป็นคนชอบก้านญี่ปุ่นในระดับหนึ่งคือมันจะออกเป็นนุ่มๆกว่าก้านที่เป็นสเปคทางแบบ
อืม
US ป่ะคะ พี่น่าจะรู้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วแหละเพราะว่าทาง
ใช่ไหมใช่ไหม
ก้านมันนุ่มกว่า
ใช่แต่ว่าด้วยตัวเนี้ยพอโมลองออกมาแบบ
การมันนุ่มกว่า
test ในเครื่องแล้วหรืออะไรแล้วเงี้ยค่ะเหมือนกับโม control ได้ดีที่สุด
flight ball ดีทุกอย่างดีหมดเลย
ใช่ ใช่มันเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เหมาะกับเราที่สุดในตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับก็มีการ
ใช่
test fitting ผ่านเครื่องมาหมดแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะเอริยาเราอย่ายอมแพ้อย่า
เหมือนเดิมขอดูเหมือนเดิม
ถ้าเหมือนเดิมพี่ยังไม่เปิด Aero Burner
ใช่ค่ะ หรือเปล่าใช่ค่ะ
ชึบ
หรือเปล่า
ถูกต้อง Aero Burner หลอบ 15
ใช่ พี่ว่าหนูจะตีโดนกลางไหมคะ
หนูตีโดนกลางอันนี้นี่เอง
ก็ปีที่แล้วที่เราพูดไง
หนูโชว์
ใช่
บอกคนบ้าอะไรตีหัวไม่สามอย่างกับตีเหล็ก
หนูอวด
นี่ก็คือตัวเดิมเลยนะหลอบ15โอ้โห
อืม
ร่องรอยผ่านศึกมาเยอะมากนะตัวนี้
อันนี้ไปคว้าแชมป์มาด้วยนะ
อันนี้ไปคว้าแชมป์มาด้วยถูกต้องก็มีปีที่ผ่านมาก็ใช้ผมไป3
ต้อง
tee off เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
อืม
ตีแล้วแบบคือตีแล้วแบบคือดูเมตีแล้วบางทีแบบสะใจอ่ะ
อืม
แบบตี
อะไร
คืออะไรทำไม
อันนี้คืออะไร
ปุ๊บแล้วแบบ
ไม่ใช่
ฮะ
เขาจะเข้าน้ำ
อ๋อ
อ๋อรีบ
รีบรีบรีบ คือแบบ
คุณอย่าไปคิดอย่างนั้น
ฮะ
แล้ววิ่งเลย
เขาปรากฏไม่หรือไม่มีอยู่สองอย่าง
ใช่
จริง
มีอยู่สองอย่าง
อีกอย่างหนึ่ง
ไม่เข้าห้องน้ำคือหวงของ
หวงของ
หัวของ
กลัวหาย
อ๋อกลัวทีหายเหรอ
ตัวทีหาย
อันนี้เหตุผล
ทีก็มีเยอะแยะ
กลัว
ไม่
เก็บ
มันเป็นท่าเขาโอ้ท่าเขาสะใจมากเลยคือแบบ
เอานิดเดียว
ได้มองหรือเปล่าลูกไปไหนคะน่ะ
มองไงมองว่าตรงปุ๊บเก็บปุ๊บ
เก็บเลยปุ๊บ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 
ก้านเป็นตัวเดิมหมดเลยครับผม
ใช่
สนับสนุนโดย Chanel Golf